เตรียมตัวก่อนการรักษาและการฉีดยาเข้าวุ้นตา สามารถรับประทานอาหารและยาประจำตัวได้ตามปกติ รวมถึงสามารถใช้ยาหยอดตาที่เคยใช้เป็นประจำได้ แต่ควรแจ้งแพทย์ให้ทราบถึงยาที่ใช้เป็นประจำ แนะนำให้สระผมทำความสะอาดใบหน้า ให้ปราศจากเครื่องสำอางก่อนมาโรงพยาบาล ควรมีญาติมาด้วย เนื่องจากอาจได้รับการหยอดยาขยายม่านตา ซึ่งอาจทำให้ตาสู้แสงไม่ได้ และพร่ามัวโดยเฉพาะในระยะใกล้อยู่ประมาณ หก ชั่วโมง ตาแดงมีขี้ตาหรือมีกุ้งยิงควรแจ้งแพทย์ให้ทราบ และอาจจะต้องเลี่ยงการฉีดยาไปก่อน เพราะการฉีดยามีโอกาสนำเชื้อโรคเข้าไปภายในลูกตาได้ การฉีดยา anti-V E G F เป็นการฉีดยาในปริมาณเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซีซี เข้าไปในวุ้นตา ซึ่งอยู่ภายในลูกตา ผ่านเข็มฉีดยาที่มีขนาดเล็กมาก เพื่อรักษาโรคทางจอตา เช่น โรคจุดภาพชัดเสื่อมในผู้สูงอายุ โรคจุดภาพชัดบวมจากเบาหวาน และโรคหลอดเลือดดำที่จอตาอุดตันเป็นต้น โดยในช่วงก่อนฉีดยา แพทย์จะหยอดยาชา ทำความสะอาดดวงตา และผิวหนังรอบดวงตาด้วยยาฆ่าเชื้อ จากนั้นจึงทำการฉีดยาเข้าวุ้นตา โดยฉีดผ่านบริเวณตาขาว หลังฉีดยา แพทย์จะทำความสะอาดบริเวณดวงตาอีกครั้ง และอาจจะทำการปิดตาข้างที่ฉีดไว้ สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมง ตามดุลพินิจของแพทย์